อันนี้ค่ะคือสภาพเส้นทางที่เราจะต้องเดินค่ะ เราเดินมาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ <laughs> ใช่ไหมวาวา
ใช่ค่ะ
เหลืออีกตั้งครึ่งค่ะอ่ะลุยต่อไปค่ะ ยังไงสู้ๆค่ะ จูงมือกันไปค่ะสองคนแม่ลูก
And Red Riding Hood.
ถึงแล้วค่ะ วาวาบอกอยากได้หอยอันนี้ค่ะใหญ่มาก แต่ก็ใหญ่จริงๆนะ
ไข่หอยเชลล์สีชมพู
เจอแล้ว เดี๋ยวเขาโตเป็นตัวหอยแล้วเขาก็จะกัดกินต้นข้าวเต็มไปหมดเลย
นี่ไงเจออีกแล้วมามี
ใช่ค่ะ
ไข่หอยเชลล์
พูดผิดไม่ใช่ไข่หอยเชลล์มันคือ
ไข่หอยเชอรี่ไข่หอยเชอรี่
พวงไปเลยเลย
อีกแล้วนี่ไง
นะนายอะไรนะ
เนี่ยแปลนี้
อันนี้สีชมพูสดเข้มเลย ไม่หันเดินต่อไหมคะ
มิ้นแหละ
<laughs> ไปไป ไข่หอย
ไข่หอยเชลเชอรี่
<laughs> ไม่ใช่ไข่หอยเชอรี่
ไข่หอยเชอรี่
โอเคเจออีกแล้วเยอะแยะเลย
สะอาดแล้ว
จริงด้วยเลยกลายเป็นช่วยล้างขี้โคลนออก อันนี้บอกขออยากลงเดินเองดู
น่ามีหลุม นี้
มามีลุ้นอยู่นะเนี่ยลุ้นพรึดเลยไหม เจอมั้งไหมคะมีสัตว์น้ำอะไรมั้งไหมอะมา
ไม่มีค่ะมีแต่คราว
cloud อ๋อขี้โคลนฟุ้งด้วยดูเหมือนก้อนเมฆ อ่ะไหนวาวาบอกเจอต้นอะไร ไมยราบใช่ไหมเอ่ยหน้าตาอ่ะวาวาอยากสะกิดค่ะหุบไม่หุบ ไม่ หุบ หุบไม่หุบหุบแล้วเอ๊ะ หุบแล้ว
นี่ใช่ไหม
นะ ยอดต้นข้าวไหวๆมันก็ดูสดชื่นดีนะ มีเด็กน้อยอยากดูไข่หอยเชอรี่ใกล้ๆค่ะ เมื่อกี้
อย่าเอาไปเลี้ยง
เลี้ยงหอยเชอรี่เลยเหรอคะ ที่บ้านเราหอยทากก็เยอะแล้วนะ มีหอยเชอรี่ศัตรูพืชเพิ่มอีกชนิดนึงต้องแย่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรเถอะช่างมันเถอะ ให้เขา ไปตับไปนอนแล้วก็แปรงฟันกินอาหารด้วยกันแล้วเขานั่นหนูจะเอาผักบุ้งกินด้วยกันแต่ดิเชล ให้เชลโตเลย
จะดีเหรอ
ดี
มันไม่ค่อยดีนะ
ก็หาตัวเล็กๆให้เขาเล่นหรือว่าเอาอาหารไปให้เขากินจะได้แต่ กรีนเคจ
ใส่กรงไว้หอยเดินออกมานะ
นี่แหละ
หอยเดินออกมานะ
นี่แหละ
<laughs>
โดนแอร์เดี๋ยวเขาจะชอบลองดู
เออ
เพราะหนูอยากเอาไปเลี้ยงเพราะแมวไม่กินหลอดแมวเขากินเบอร์